สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning เดเธอเด็ดอันพี่ถ่ายกล้องไว้แล้ว
เอาเถอะ
เอาไปเกี่ยมห้องเรื่องห้องเหรอ
ซูงบอก
เกี่ยมเมียงเหรอ
ทูบยังมาตั้งทิศไหนหรอ
น้องชาย
ปีนเลย
เยอะเลย
My brother
เอาที่นะไปชะโง่เลยนะโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
โอ้ยจังสันตะเก้าอี้เอ้ยกันอันเอาเลยเนาะจังสันเอ้ยเอาเองจังสัน
โอ้ถ้าบอกให้บักตีให้มันสูง
บอบอบอ
อ่ะมาทายก่อนเลย
เนี่ยมันเอ้ยอัดคลิปอยู่
อืม
ว่ายังเอาได้
อย่าอันเอามือนี่เดี๋ยวมากองเห็นเห็นเอ้ยอยู่บ่
เริ่มเลย
เฟรนช์ฟรายดูป้าเด้อ
สวัสดีค่ะ จากมาดามกึกกึ๋ยนะคะ อันซิมาอันเด็ดมะฮงอยู่บ้านเฮาตอนนี้ฮะ โอ้ยบักฮง
ตุ่มกันเลยเด้อ
บักฮงสุก เห็นเอ้ยบ่อยู่เห็นอยู่บ่
เห็น
อ่า แฟนเพจที่รักค่ะ แฟนเพจที่รัก
เออเอ้ย
อันเอามะฮงสุกเด้อ
อะไรหีไปโตกิโล
อ่า มีผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วย กิตติมศักดิ์อันผู้นี้ก็คือเป็นของพอมาดามกึกกึ๋ยเองเด้อ อันนี้ก็ซุกไปแล้ว
ตาเยอะ
อันนี้ก็เพิ่มเลย
เอออีโลดไปโตเลย
อันนี้ พันดุก อันนี้มันเพิ่มแล้วนี่
ตัวพี่นี่นี่เอาไปตาเยอะเลยตัวอี
เออ
เออแล้วนะ
อยู่บ้านรวย รวยมากค่ะ อยากกินอะไรได้กินทุกอย่าง
รวย
เนาะ
รวยของกิน
แม่
ไม่ใช่รวยเงิน
แม่อย่าเบากำลังดีกำลังดี รวยทุกอย่างมั่งมี
มาเฮ้ยผัว
พอแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ปิด
ผัวผัว
กดว่างเลย ข้างล่าง
ไว้อีโต